แต่ว่าเอาผ้าไปซักด้วย เป็นพ่อบ้านใจกล้ามากนะตอนนี้ก็จะมารีวิวอาหารกันนะครับว่า อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกินไม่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 กินแล้วคือแบบ จุกอะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LM Channel นะครับ ช่องของคนหน้าตาดีนะครับผม ก็วันนี้ครับเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะฮะ เราอยู่ในบรรยากาศในห้องนะครับ ในคอนโดของผมนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารกันนะครับว่า ร้านที่ผมสั่งมานะครับผมจะเด็ดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องลงไปรับอาหารจากเขาก่อนนะครับผม
Okay.
เพื่อนๆทุกคนครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้เราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวเราต้องลงไปรับอาหารที่เราสั่งมานะครับผม แต่ว่าเอาผ้าไปซักด้วย เป็นพ่อบ้านใจกล้ามากนะตอนนี้
A few minutes.
แต่แทนแทนนี่ครับ อาหารนะครับที่เราจะมา รีวิวก็คือไส้กรอกอีสานนะครับ มีผักสด เยอะมากเลยนะครับ ผักสดแล้วก็พริกต่างๆนะฮะ อืมหอม อืมหอมครับ หอมมากเลยครับดูครับ อาหารร้านนี้ชื่อไส้กรอกอีสานลุงเช่นะฮะนี่ฮะ กินไส้กรอกอีสานนี่ก็คือต้องมีพริกขี้หนูฮะ ก็ขิงอ่อนนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีแปดชิ้นนะฮะสองร้อยบาทนะครับนี่ฮะดูชิ้นนี่ ชิ้นของเขานี่ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆไม่เหมือนไส้กรอกอีสานที่ขายในกรุงเทพหรือไส้กรอกอีสานที่เป็น เม็ดเล็กๆเม็ดละสองบาทนะแต่นี่ใหญ่มากเลย กินแบบ กินไส้กรอกอีสานอ่ะกินเปรี้ยวๆกิน เดี๋ยวชิมก่อน ถึงกลิ่น ถึงกลิ่นเขาจะแบบ มีความเปรี้ยวนะฮะแต่รสชาติที่กัดเข้าไปคำแรกคือ ไม่เปรี้ยว สำหรับใครที่ ไม่ชอบเปรี้ยวนะครับสามารถกินได้นะเพราะบางคนแบบ อยากชอบไส้กรอกอีสานแต่ไม่ชอบความเปรี้ยวของมันนี่เลยฮะ เด็ดนะฮะ ตามด้วยพริก อืม โคตรโดนนะครับ ปกติอ่ะ ผมจะไม่ชอบกินในเนี่ย ขิงหรือข่าเนี่ย เพราะมัน มันเหม็น แต่ที่นี่คือเขาปอกแล้วก็แช่น้ำมา กัดเข้าไปครับ รสชาติแบบ มันเข้ากันกับไส้กรอกอ่ะ คือคือโดนอ่ะ อีกทีนะ อืม ใหญ่มากๆ คือถูกใจตรงนี้มันใหญ่ ก็ไปซื้อแบบเม็ดเล็กๆเล็กๆอ่ะเม็ดละเดี๋ยวนี้เม็ดละสองบาทหรือห้าบาทไม่รู้อะ ผมว่าก็ กินไม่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  กินไม่สะใจ เนาะกัดเต็มปากเต็มคำฮะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ สามารถซื้อสั่งมา กินที่บ้านได้นะครับก็แบบ
Okay.
มี Delivery นะครับ ส่งตลอดนะครับ อืม และที่สำคัญนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านของลุงเช่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้รับมาจากโรงงานหรือว่าที่ไหนนะครับ เขาทำเองครับ เป็นสูตรของเขาโดยเฉพาะเลย หรือว่าเด็ด ครับผมอ้ำ ผมกินไป สี่ชิ้นละ อิ่มแล้ว คือมัน มันใหญ่มากๆ มันคือแบบ สี่สี่ชิ้นแล้วมันแบบเริ่มจุกแล้ว อย่าลืมนะครับ กิน ไส้กรอกอีสานนี่ก็ต้อง มีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ต้องกิน แล้วก็มีพริก มีกระหล่ำ มีพี่แถมแตงกวามาให้ด้วย สำหรับเซตนี้นะครับ ไส้กรอกมีแปดชิ้นนะครับ แล้วก็ผักสดนะครับ ต่างๆนะครับ ราคาก็ไม่ ราคานี่ถือว่าย่อมเยามากเลยครับผม ไส้กรอกอีสานครับ ลุงเช่นะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเขามีใน ในไลน์ด้วย โทรไปในไลน์ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ นะฮะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรไป เบอร์ตรงเลยก็ได้ครับ ลุงเช่ รับรองไม่ผิดหวังฮะ เขายังมี แต่เขาเรียกว่าอะไร นี่ ถั่ว สี่ชิ้นแล้วคือแบบ จุกอ่ะ แล้วก็มากินนี่ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้จักอ่ะ เป็นถั่วอะไรสักอย่าง อืม กินครั้งแรกของผมเนี่ย อันนี้คือกิน กินอันนี้ครั้งแรกนะ ลุงเช่ให้มานะฮะ อืม อร่อยมากเลยเดี๋ยว ผมว่าถ้านั่งดูหนังไปชิมไปนี่คือ หมดแน่ๆฮะ ล้างปากว่าโอ้ฟินวันนี้ เพื่อนๆครับคือ ผมกินได้แค่สี่ชิ้นนะครับเพราะมันใหญ่มากครับมันใหญ่มากมัน มันแล้วก็อิ่มแล้วก็จุกเลยอ่ะสี่ชิ้นนี่ก็จุกแล้วนะครับดูครับ นี่นะครับศูนย์ แปด เก้าครับหนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สอง หก สี่นะครับผมโทรสั่งได้ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมร้านนี้นะครับรับรองไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ สำหรับนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับนี่นะฮะ ไส้กรอกลุงเช่นะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับย้ำกันอีกทีนะครับเบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับหนึ่ง สอง สี่นะครับศูนย์ สอง หก สี่นะครับลองสั่งไปนะครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะครับเด็ดจริงๆนะครับร้านนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับช่อง LM Channel นะช่องคนหน้าตาดีนะครับผมสำหรับ สถานการณ์โควิดตอนนี้เราก็ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้นะครับเพราะเราอยู่ใน สิบจังหวัดในกลุ่มสีแดงนะครับผมก็ไม่เป็นไรเราก็จะมาทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็สนับสนุนกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ